หญิงสาวชาวจีนมีชื่อว่ายางหลันอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ถูกจับตามองในเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ช่วงเวลาตีสามครึ่งที่ซิดนีย์นะคะ ย่านโรสเบย์ ขณะที่เธอนะคะขับรถโรลส์รอยซ์นะคะ มาชนกับรถเบนซ์นะคะของจอร์จพลัสซาร่านะคะ ซึ่งเขาเคยทำงานให้กับดีเจชื่อดังนะคะในซิดนีย์นะคะ ซึ่งคนนี้นะคะเขาก็มีชื่อเสียงนะคะ เปิดบริษัทขายรถหรูด้วยนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ของหญิงสาวนะคะวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้นะคะ เธอใช้ชีวิตอยู่ในเพนท์เฮาส์หรูนะคะ ย่านตะวันออกของซิดนีย์ แล้วก็มีรถโรลส์รอยซ์นะคะ ถึง สอง คันในบ้านพักของเธอด้วยกันนะคะ ซึ่งก็รวมถึงคันที่ถูกชนในข่าวด้วยนะคะ ซึ่งก็มีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ เป็นรุ่นเซลลูแนนนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เธอนำเสนอภาพลักษณ์ของเธอนะคะ ผ่านเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เธอใส่นะคะ เช่น Chanel นะคะ จนสร้างความรู้สึกหรูจนสะดุดตาในสังคมค่ะ ความลึกลับเรื่องตัวตนของเธอนะคะ ไม่มีใครทราบข้อมูลบันทึกของเธอในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ของเธอนะคะ LinkedIn ธุรกิจ หรือว่าการจดทะเบียนทรัพย์สินในออสเตรเลียค่ะ การขาดข้อมูลสาธารณะทำให้เธอดูไร้ร่องรอยนะคะ แต่กลับใช้ชีวิตที่หรูหรา ซึ่งยิ่งสร้างความสงสัยในสังคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ กระแสข่าวลือนะคะ แล้วก็ข้อครหาจากสังคมจีนในโลกโซเชียลจีนนะคะ บอกว่าเธอนะคะอาจเป็น Red Force Generation นะคะ เป็นไฮโซรุ่นลูกหลานตระกูลในจีนค่ะ หรือมีการเชื่อมโยงกับนักการเมืองชั้นสูงในจีนนะคะ บ้างก็บอกว่าอาจได้ทุนการค้าในเหมืองแร่ บ้างก็บอกว่าเธอเป็นลูกหลานของซิจิงซินนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดนะคะ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แต่สำหรับรถของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็ได้รับการบาดเจ็บนะคะสำหรับคนขับนะคะ ก็คือก่อนนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ก็จะได้รับบาดเจ็บพวกขาหักสะโพกแตก แล้วก็ต้องได้รับการผ่าตัดหลายจุดด้วยกันค่ะ ผู้ก่อเหตุไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ตำรวจระบุว่าเธออยู่ในภาวะเมาสุราค่ะ ขณะเกิดเหตุได้ทำการตรวจแอลกอฮอล์เบื้องต้นนะคะ แล้วผลขึ้นเป็นบวกค่ะ แต่ต่อมาค่ะ เธอได้ปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์อย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อไปถึงสถานีตำรวจค่ะ เธอถูกตั้งข้อกล่าวหาถึง สาม ข้อหาด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ทำร้ายร่างกายโดยประมาทนะคะ สอง ก็คือขับขี่รถยนต์ขณะอยู่ภายใต้อิทธิพลของแอลกอฮอล์ค่ะ และ สาม ปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์อย่างเป็นทางการนะคะศาลอนุญาตให้เขาประกันตัวได้นะคะ ซึ่งเขาใช้เงินมูลค่าถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อประกันตัวออกมาค่ะ ซึ่งมีเงื่อนไขว่าเขาห้ามขับรถ ห้ามออกจากเพนท์เฮาส์ในช่วงต้องห้ามนะคะ แล้วก็ต้องมารายงานตัวที่สถานีโรงพักจำนวน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ การพิจารณาคดีครั้งต่อไปนะคะ มีกำหนดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งบางรายงานก็ระบุว่าเลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ ต้องรอติดตามความชัดเจนต่อไปค่ะ ซึ่งหลายๆสื่อนะคะ ก็โฟกัสบทบาทของผู้ก่อเหตุค่ะ ที่ดูมีชีวิตหรูหรา เธออาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์หรูในย่านตะวันออกของซิดนีย์ มีรถโรลส์รอยซ์ถึง สอง คัน สวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม เช่น Chanel มูลค่ารวมประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ขณะที่พบหลังเกิดเหตุค่ะ สังคมจีนในออสเตรเลียให้ความสนใจข่าวนี้เป็นอย่างมากนะคะ บางฝ่ายมองว่าเธออาจมาจากครอบครัวนักการเมืองระดับสูงของจีนนะคะ หรือมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเหมืองแร่ในออสเตรเลีย แต่ทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาที่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างคะ